เปอร์เซ็นต์น้ำมันมันเผาไหม้ได้ดี
ใช้เวลาด่วนๆเลยเราจะเข้าสัมมนาแล้ว
มันทำให้ประหยัดน้ำมัน
ถอยไม่ได้
ของอาจารย์ด้วยของอาจารย์ด้วย
อ๋ออาจารย์ด้วยเหรอ
เออครับป๋าเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผม
คิดราคาทุนให้หมดทุกคัน คะแนนอะไรเนี่ยติดกันหมดเลย
สมองกล
แล้วถามว่าดีไหมถูกใจมาก
กำลังจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าตอนนี้เรากำลังจะทำอุปกรณ์นวัตกรรม
ก่อนอื่นนะครับผมวัดสภาพแบตเตอรี่
โดยฝีมือคนไทย
ไม่น่ารอดละ
ที่ทดลองโดยรถแท็กซี่ก่อน โดยเจ้าของ product เป็นผู้มาสาธิตให้ท่านได้ชมครับ
ไฟเต็ม 13
และพิสูจน์ด้วย การกระทำ จริงและสามารถพิสูจน์ได้และวัดค่าได้ ว่าประหยัด
ลูกเล็กไม่น่าเกิน 400 นะครับ
โดยฝีมือคนไทย
ค่า CCA
เชิญให้เชิญเต็มที่เลยครับ
CCA ไม่น่าเกิน 400 เดี๋ยวดูนะครับไอ้นี่คือเขาเรียกว่าก่อนทำการติดตั้งระบบ ปัจจุบันนี้รถมันถูกควบคุมด้วยเขาเรียกว่ากล่อง ECU มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ครับเพราะฉะนั้นระบบไฟสำคัญสุด ถ้าใครบอกว่า รถยนต์อะไรนะ รถยนต์ขับไปแล้วสตาร์ทแล้วถอดแบตออกได้ผมท้าเลยรถทุกวันนี้ถอดออกนี่พังหมดอะ ครับ ดูนะครับก็คือแรงดันปกติ ครับ ความต้านทานอยู่ที่ 6.99 มิลลิโวลต์ มิลลิโอห์มแล้วต่อไปก็คือกระแสไฟที่เพิ่มสูง CCA อยู่ 400.5 402.5 ดูนะครับว่าติดไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็นวัตกรรมมันต้องวัดได้ครับพวกนี้มันต้องวัดได้ครับ ครับ งั้นผมยังไม่ต้องใส่ถุงมือเนาะเอาง่ายๆครับ นี่เขาติดเครื่องเสียงชัดเจนมากครับ
อายุจาก เป็นด้วยครับไอทีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ใช้สมองกลจากระบบไอที ด้วย อันนี้ต้องสนับสนุนเนี่ย
ขอบคุณครับ
ต่อยอดไปงานวิจัยข้างหน้าได้
ก็ตอนนี้ผมทำแบตเตอรี่ด้วยจากตัวนี้แล้วก็รวมเป็นแบตเตอรี่ก็แทนแบตเตอรี่ได้เลยครับแต่เรายังไม่เปิดเพราะว่าเดี๋ยวโดนเก็บก่อน เอาจริงๆครับจริงๆคือทำเป็นแบตเตอรี่เลยครับจากตัวนี้ แล้วก็ทำได้แล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เขา
ประหยัดน้ำมันป่ะ
เป็นตัว save พลังงานของไฟฟ้า EV พี่
ดีมาก
พอดีผมมี contact กับ
สวัสดีครับ
เวียดนาม
โอ้โหเยี่ยมมาก
ว่าตัวนี้จะใช้เยอะมาก
เป็น วัน save ที่กี่เปอร์เซ็นต์15 20
โอ้ไม่ถึงครับถ้าเอาโดยเฉลี่ยนะครับก็ถ้าเป็น save ของเรื่องของตัว ประหยัดน้ำมัน อายุการใช้งานเฉลี่ยก็ประมาณ3ปีครับ
แล้วตัวนี้ save แบตเตอรี่ด้วย
save ครับ save แบตเตอรี่ตอนผมเฉลี่ยประมาณ 25% ถึง 40%
แล้วไอ้น้ำมัน save มันกี่เปอร์เซ็นต์
5% ครับเฉลี่ย
คืออธิบายอย่างนี้ครับพี่ อย่างที่พี่ก็อธิบายไปเมื่อสักครู่อ่ะ ไอ้รถยนต์เนี่ย ECU เนี่ยภาษาอังกฤษคือ Electric Control Unit ถ้าไอ้ตัวนี้มันไปเหมือนว่าไปเรียงกระแส ให้ตัว ECU ทำงานได้ดีขึ้น ระบบสั่งจ่ายทุกอย่างมันคือสมองกลของเครื่องยนต์ถูกต้องไหมฮะ ถ้าเครื่องยนต์สมองกลมันทำงานมาตรฐานทำงานดี
แม่นยำ
ระบบทั้งหมดดีหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งจ่ายน้ำมันมันคือใช้ไฟฟ้าควบคุม เพราะว่ารุ่นใหม่เป็นคันเร่งไฟฟ้าหมดถูกต้องไหมครับ ไม่มีคันเร่งสายแล้วนะครับ
ถูกครับ
ทุกอย่างควบคุมจากตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ
สูงวัยไม่ทำตัวอย่างนี้
แล้ว
นั่นเอาจริงๆ
มีการขอใบรับรอง
คุณรู้ไหมว่า
อันนี้พี่ก็ผ่านมาตรฐานมอกมาแล้วใช่ไหม
เทียบสถาบันยานยนต์มาเลยครับมีหมดครับ
ครับ
คนดูคือแม่งก็แก่แล้วยังหมดอีกนะ
ก็เนี่ยครับพอติดแค่นี้ครับบวกลบ ทำไมถึงติดง่ายอย่างนี้รู้ไหมครับเพราะว่าหลักการเหมือนแฟลชไดรฟ์อย่าลืมว่าผมจับจบคอมผมออกแบบไม่อยากใช้ก็ถอดออกบวกลบ
รถเนี่ยนะรถเก่าเนี่ยนะ
อยากใช้ก็เสียบเข้าอย่างเงี้ยครับมันมีที่มาครับ
ปล่อยให้ยาง
วิธีการ
ก็
เป็นตัวยึดมีใช่ไหมครับ
ติดตั้งก็แค่
ก็บวกลบครับเนี่ย
บวกลบแค่นี้เองนะครับเนี่ยครับติดตั้งง่ายครับเห็นไหมครับ
แค่นี้เองครับ ครับ
ใช้
นี่
capacitor เป็นตัว
ไม่ยุ่งยากไม่ทำให้
มันเหมือนบายพาส
ระบบอื่นๆ
ไป
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวฟังผมอธิบายแล้วจะโอ้โหจริงอ่ะ
เสียหาย
คือ
แล้วนี่เราก็
เลี้ยงกระแสให้มันนิ่ง
คือมันเหมือนหลักการ UPS จริงๆ
คือ
ครับ
อย่างนี้ครับ อันนี้คือเหมือนถ้าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คือเป็น คอนเดนเซอร์ตัวหนึ่ง
ถูกครับถูก
มันคือคอนเดนเซอร์ครับ
ถูกครับถูกเลย ถูกเลยครับครับ
เท่าไหร่นะเนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะดูเรื่องไอ้
มาครับ โวลต์คงที่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงดันเอ้ยไม่ใช่ความต้านทานมันลดลง
แรง ค่าดันลดลง
เห็นไหมครับ แล้วก็พอความต้านทานลดลงก็เรียกว่ากระแสไฟที่เกิดขึ้นมันก็เพิ่มขึ้น
เหลือกี่โอห์มนะครับเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้กี่โอห์ม
จาก 6จุด
600 กว่าครับ
จาก จาก6จุดเท่าไหร่ครับ6.69หรือเปล่า เหลือ 5
เหลือ5 กว่า
ความต้านทานลดลงแสดงว่ากระแสเดินได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับถ้า R resistance ลดลงนะครับความต้านทานลดลง
ครับ